สวัสดีครับร้านนี้ฉันจะมา coaching ในหัวข้อ ยกระดับจิตใจด้วยเสียงเพลงและดนตรีกันเถอะครับ อืม ก็ง่ายๆเลยก็คือว่า ถ้าใครลองสังเกตดูนะ นักดนตรีเนี่ยกว่าที่เขาจะฝึกแล้วแล้วก็เล่นดนตรีได้ดีเนี่ยนะเขาต้องแบบโอ้โห พยายามที่เป็นหนึ่งเดียวกับดนตรีนั้นมากๆอ่ะแล้วพอถึงจุดหนึ่งนะคนที่เล่นดนตรีชิ้นนั้นได้เก่งๆอ่ะจะสังเกตดูนะ ลักษณะนิสัยใจคอเนี่ยจะเหมือนเครื่องดนตรีเฮ้ยตลกป่ะพี่ชัยพูดเรื่องตลกนะ ดนตรีมีนิสัยใจคอด้วยเหรอเฮ้ยพี่ชัยพูดเรื่องตลกว่ะโม้อีกแล้วอะไรเงี้ยเอามาโม้อีกแล้วเฮ้ยมันมีมันมีถ้าเธอรู้จัก เครื่องดนตรีนะเธอจะรู้ว่าเครื่องดนตรีแต่ละชิ้นน่ะมีนิสัยใจคอไม่เหมือนกันก็เขาเหมือนคนนี่แหละเขามีชีวิตมีจิตวิญญาณมีจิตใจเหมือนกับเรานะแต่ว่าไม่ใช่จิตวิญญาณแบบมนุษย์จิตวิญญาณของดนตรีมันเป็นอีกแบบหนึ่งนะอืมถ้าเราเข้าถึงอย่างเช่น คนเป่าขลุ่ยเนี่ย ถ้าเข้าถึงจิตวิญญาณของขลุ่ยแล้วเป็นหนึ่งเดียวกับขลุ่ยนะเธอจะรู้สึกเลยว่าเขาจะดูแบบนุ่มๆละมุนละมุนนะเพราะว่าอยู่กับลมอ่ะลมมันเป็นของที่ที่ยิ่งกว่านุ่มยิ่งกว่าละมุนอีกแล้วจะทำยังไงจะคุมลมที่นุ่มละมุนได้อย่างเงี้ยเธอต้องต้องแบบว่าเออต้องนิ่มนวลนุ่มละมุนกับมันมากๆเลยใช่ไหมถึงจะคุมลมได้เนี่ยไหมเออแล้วไปดูกลองบ้าง เห็นคนที่ชอบตีกลองแบบในวงล็อกไหม นิสัยเขาก็จะแบบว่าโพงพางฮะคือตรงไปตรงมาเปิดเผยแบบโพงพางไปเลยเลยล็อกล็อกเลยตุ้มตั้มตุ้มตั้มตุ้มตุ้มตุ้มอะไรไปเงี้ยเออแล้วแต่เป็นคนสนุกสนานเฮฮาอะไรเงี้ยมีพลังอะไรเงี้ยอืมเห็นไหมเนี่ยบุคลิกอารมณ์เปลี่ยนแล้วใช่ไหมอืมลองไปดูอีกบ้างเอ่อคนที่เล่นอะไรเดีย เอ่ออะไรอย่างอื่นนะ <laughs> คือแล้วแต่นะอันนี้ยกตัวอย่างสองอย่างนี่คงจะเห็นได้ชัดนะเช่นกันนะ การร้องเพลงเนี่ยนะแต่ละเพลงมีสไตล์ที่เหมือนไม่เหมือนกันนะเชื่อไหมว่าคนที่ร้องเพลงไทยอย่างเงี้ยนะเพลงไทยได้ดีเนี่ยนะ อารมณ์ความรู้สึกเนี่ยมันจะค่อยซึมซับเข้าไปแล้วจิตใจของเขาก็จะค่อยเปลี่ยนด้วยนะเปลี่ยนได้นะเปลี่ยนในจิตใจนะไม่ได้เปลี่ยนที่สมองนะ <laughs> คนสมัยเนี้ยชอบไปไปเปลี่ยนที่สมองอุ้ยรู้เยอะรู้มากรู้แล้วทะเลาะกันอวดเบ่งแข่งกันฉันรู้มากกว่าแกแกไม่รู้เท่าฉันการเมืองฉันเก่งไปงี้ตีกันตายชักแต่ อี คิว ต่ำ <laughs> รู้เต็มไปหมดแต่ อี คิว ต่ำมากเลยไม่ไม่ work นะ สิ่งที่พัฒนาจิตใจเราได้อย่างหนึ่งคือดนตรีคือเพลงนะครับอืมและบางคนเนี่ยร้องเพลงไทยเดิมเนี่ยแล้วอารมณ์เย็นขึ้นใจเย็นขึ้นนะอันนี้ได้ผลชัดเจนเลยเห็นผลเลยนะบางคนไปร้องเพลงลูกทุ่งนะแล้วกลายเป็นคนที่แบบว่าเออเฮ้ยรู้จักอ่อมน้อมถ่อมตนนะเข้าหาคนระดับล่างเข้าใจคนระดับล่างระดับระดับรากหญ้าอะไรเงี้ยคือคือกลายเป็นคนแบบนั้นไปเลยนะเออมันได้จริงๆนะได้ที่จิตใจได้ที่ข้างในเราเนี่ยแหละนะอืมอย่างพี่ชายล่ะพี่ชายร้องเพลงซูดร้องเพลงสากลเงี้ยพี่ชายก็เข้าใจแล้วอ๋อฝรั่งเขาเป็นคนแบบนี้คือเขาไม่ไม่เก็บอะไรไม่อ้อมแอมอยู่ในคออะไรเงี้ยคือแบบว่าอ่ามีความรู้สึกยังไงก็เปิดเผยออกไปอย่างเงี้ยเขาเรียกว่าเป็นการแสดงออกกล้าแสดงออกอะไรเงี้ยคือคำว่ากล้าแสดงออกไม่ใช่แปลว่าจะต้องไปแสดงละครแสดงเพลงอะไรไม่ใช่อย่างนั้น คือกล้าแสดงความคิดเห็นหรือความรู้สึกของเราออกไปอย่างเงี้ยงั้นเพลงฝรั่งเนี่ยมันจะแบบว่าแสดงความรู้สึกอะไรเงี้ยจากข้างในเนี่ยออกมาค่อนข้างจะชัดเลยนะแต่คนไทยเราจะแบบว่าไม่กล้าแสดงความรู้สึกไง กลัวเห็นด้วยไม่เห็นด้วยอะไรเงี้ยไม่ไม่แสดงความรู้สึกเก็บไว้ข้างในกลัวกลัวเจ้านายว่า กลัวเดี๋ยวคนอื่นจะว่าอะไรเงี้ยเราเก็บไว้ข้างในดีกว่าไม่กล้าแสดงความรู้สึกอะไรอย่างเงี้ยอ่าเพราะฉะนั้นการร้องเพลงมันได้ได้ทำให้เราปลดปล่อยได้แสดงความรู้สึกออกมาแล้วทำให้ปรับเปลี่ยนจิตใจเราเป็นคนที่กล้าแสดงความรู้สึกความรู้ความความคิดเห็นออกมาจากข้างในได้อะไรอย่างเงี้ยไหมเห็นไหมว่าเพลงและดนตรีมันเปลี่ยนแปลงจิตใจของเราได้ครับสำหรับโพสต์นี้สวัสดีครับ